มันโฆษณาเก่งจนคนโง่ไปแล้วกัน คนโง่ต้องซื้อ มีวิทยุอยู่แล้วฟังได้ดีอยู่แล้วยังต้องซื้อเครื่องใหม่ มันออกมาดีกว่านั้น มีตู้เย็นอย่างนี้ใช้ได้อยู่แล้วมันต้องซื้ออันใหม่ที่ดีกว่านี้ มันโง่2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นมันเป็นลำดับลำดับ เพราะว่าโลกมันเจริญด้วยการหลอกลวง โดยติดเหยื่อของกิเลสในทางวัตถุ จึงพูดได้ว่ายิ่งเจริญทางวัตถุยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเจริญโดยวัตถุยิ่งเห็นแก่ตัว เดี๋ยวนี้ยิ่งเจริญโดยวัตถุเหมือนอย่างเขาวิ่ง เขาสร้างเครื่องจักรขึ้นผลิตนั่นผลิตนี่ผลิตนู่น ให้สวยงามอร่อยอร่อยยั่วยวนไปทั้งนั้น จนเด็กวัยรุ่นจะเป็นบ้าตายอยู่นะเด็กวัยรุ่นรุ่นนี้น่าสงสาร มันไม่รู้จะเอาอย่างไง มันหลงบวกหลงลบไปที่เขาผลิตขึ้นมาล่อนี่ รู้แต่ว่าน่ารักน่าพอใจแต่ไม่รู้ว่าคุณโทษอะไรกัน เนี่ยโลกมันกำลังจะวินาศ เพราะ ความเห็นแก่ตัว ที่น่ากลัว อย่างยิ่งอย่างหนึ่งคือการโฆษณาศิลปะของการโฆษณามันเหลือเกิน อาตมาก็ยังกลัวแต่ไม่ได้ซื้ออะไรสักนิดแต่กลัว นี่กลัวโฆษณาหน้าโฆษณาตามหน้าหนังสือพิมพ์ไม่กลัวที่สุดเลย กลัวแทนคนโง่ ที่มันจะต้องซื้อสิ่งที่ไม่ต้องซื้อสิ่งที่ไม่ต้องซื้อ มันโฆษณาเก่ง โฆษณายายแก่ขี้เหนียวขี้จืดซื้อตู้เย็นก็ทำได้มันก็ทำได้ มันโฆษณาเก่ง นี่มันทำได้สารพัดอย่างเลยเรื่องโฆษณาโฆษณาโฆษณา โลกนี้เจริญโดยศิลปะแห่งการโฆษณา คนมันก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว